เตาแม่เหล็กไฟฟ้าชาร์ปสะดวกรวดเร็วปลอดภัยประหยัดพลังงาน
มาเติมความเป็น Modern Living ให้กับตัวคุณในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ วันนี้เรายังอยู่กับเชฟสุดหล่อเชฟฟางค่ะ
เอิงได้ยินมาว่าเอิงอยากให้ฟังสอนทำเมนูแบบรวดเร็วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะทุกวันนี้นะคะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง แต่ว่าเวลาที่เรามีน้อยเหลือเกิน แต่ท้องก็ต้องอิ่มไว้ก่อน
อืม งั้นเรามาทำเมนูนี้ไหม Deep Fried Squidy Chili Barbecue
โอเค ได้เลยค่ะ ซึ่งเมนูวันนี้ที่เราจะทำนะคะ เราจะใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ มันก็จะดีกว่าเตาที่เป็นเตาแก๊สก็คือมันเล็กกว่า ใช้สะดวกกว่าเนาะ
ใช่ครับ และที่สำคัญนะประหยัดพื้นที่มากๆสำหรับคนที่อยู่คอนโดนะก็สะดวกมากแค่ไปวางไว้เนี่ยก็ใช้ได้แล้วไม่ต้องมีถังแก๊สใหญ่ๆด้วย
อืม ใช่แล้วก็ปลอดภัยกว่านะ
แค่นี้เอง
และที่สำคัญเลยว่ามันไม่มีเปลวไฟ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยโอ้โหวุ่นวายวุ่นวายกันอยู่ในครัว
จะมีมีเปลวไฟด้านนี้
ใช่ ก็จะโดนเปลวไฟได้ อันนี้คือถ้าเกิดสัมผัสหน้าเตาก็คือไม่ร้อน แล้วจริงๆมีเคล็ดลับไหมคะที่จะรู้ว่าเนี่ยปลาหมึกสุกแล้ว
จริงๆปลาหมึกเนี่ยมันสุกง่ายมากนะเอิงแต่ว่าเราอ่ะต้องหั่นให้มันเนี่ยชิ้นใหญ่ๆมากจนเกินไป
อืม
แล้วเราก็ดูว่าแป้งของเราเนี่ยเริ่มเป็นสีน้ำตาลทองแล้วแล้วก็ตัวฟองอากาศที่ขึ้นมาเนี่ยจะเริ่มน้อยลง
อ่า อืมนี่ไง เริ่มน้อยลงแล้วแป้งเป็นเริ่มเป็นสีทองแล้ว
อืม อันนี้ถ้าใครอยากได้แบบแป้งที่หนาๆหน่อยเราก็ผสมให้ตัวเนื้อแป้งเนี่ย
หนืดหน่อย
หนืดกว่าเดิมมันก็จะเกาะเยอะขึ้นนะฮะ นี่เองแล้วระหว่างที่ของทอดยังร้อนๆอยู่นะเราก็ต้องโรยเครื่องปรุงเพิ่มอันนี้ถ้ายังร้อนๆอยู่เนี่ยมันจะติดอันนี้ก็คือมีผง
อืม
chili กับผงบาร์บีคิวอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มรสชาติ
การจัดอาหารบนจานนี่มันทำให้อาหารดูมีลีลาจริงๆนะ
นี่อันนี้เป็นผักชีลาวก็จะเหมาะกับพวกอาหารทะเลทั้งหลาย
อืม
กลิ่นมันจะแบบ
หอมนะ
ออกแบบหอมแหลมๆนิดนึงมันจะทำให้รสชาตินี่กลมกล่อมมากขึ้นอันนี้คือ Deep Fried Squidy Chili Barbecue นะครับอันนี้อยากให้คนที่ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยไปลองทำดูเพราะว่าเอิงเห็นแล้วใช่ไหมว่าง่ายมากๆสะดวกมากๆ
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวเองครับก็ได้เมนูมาอย่างนี้แล้วฮะหรือถ้าใครนะครับจดสูตรไม่ทันสามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thaicity ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
และเช่นเคยค่ะสำหรับคนที่ชอบการทำ ดี ไอ วาย นะคะ ชอบการทำอาหารแบบร่วมสมัย หรือว่าชอบการจัดแต่งอาหารบนจาน หรืออยากจะพูดคุยกับเชฟฟางก็สามารถเข้าไปได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชาร์ปวีคลับ ดอท คอม แล้วก็ Facebook ของ Sharp V Club นะคะ ตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้ทุกคนค่ะ ได้มาร่วมเล่นเกมกันกับการตามหาเครื่องครัวอามิทิสค่ะ สี่ ชิ้นที่หายไปหาให้เจอค่ะ แล้วนำมาวางตามตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ ภายในเวลาที่เรากำหนดค่ะสำหรับคนที่ได้คะแนนสูงสุดในสัปดาห์ค่ะลุ้นรางวัลจาก Sharp V Club ไปเลยค่ะ